วันนี้ยายจะพาทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำเปล่าห้าร้อยกรัม ผงวุ้นสิบกรัม กะทิสามร้อยห้าสิบ กรัม น้ำใบเตยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลทรายขาวสองร้อยยี่สิบกรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อน สองร้อยห้าสิบกรัม วิธีทำ แล้วแช่วุ้นไว้สิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม น้ำใบเตยเราจะผสมกะทิไว้ค่ะ กะทิเราใช้สามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบกรัม แล้วเราก็ผสมน้ำใบเตยลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ กัน คนให้น้ำใบเตยกับกะทิเข้ากัน เราจะต้มวุ้นด้วยไฟกลางนะคะ เคี่ยวไปจนวุ้นมันสุก ต่อไปเราก็ตักใบเตยออกค่ะ แล้วคนต่อไปเรื่อยๆ วุ้นสุกแล้วก็ใส่น้ำกะทิน้ำใบเตยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลสองร้อยยี่สิบนะคะ สองร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา คนจนน้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่มะพร้าวอ่อน สีเขียวสวยมาก กำลังหอมใบเตยหอมกะทิแล้วค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว สุกแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ยกลงเทใส่ถาดได้เลยนะคะ หรือจะเทใส่พิมพ์ก็ได้ เทใส่ถาดแปดคูณแปดนิ้วนะคะ วุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ